สวัสดีค่ะ ย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้จะพามาเตรียมผักหวานป่าเพื่อที่จะรับฤดูแล้งที่จะมาถึงนะคะ ก็ไปเตรียมยังไงเราก็ไปชมกันนะคะ ในถังนี้จะเป็นใบลำไยนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูที่มันหล่นทับถมกันอยู่ใต้ต้นนะคะ ย่าก็ไปกวาดกวาดมา ก็มีทั้งกิ่งนะ ก็เริ่มจะผุพังแล้วนะ ก็จะเอามากรบกับต้นผักหวานป่า เราไปดูเลยนะคะ ว่าย่าจะกรบกันยังไงนะคะ เราก็เอาใบก้ามปูแล้วก็ใบลำไยนี้นะคะ มาถมนะเนี่ยถมเข้าไปเลยนะคะเนี่ยก็ถมค่อนข้างจะหนาหน่อย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำแล้วนี่เดี๋ยวเขาก็ยุบลงนะคะนี่เขายุบลงแล้วก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยนะ อันนี้ตรงนี้นี่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลุมนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยเราก็ถมถมออกมาบริเวณกว้างๆหน่อยนะคะ เพราะว่าดินเขาจะได้ชื้นนะ เขาจะได้รักษาความชื้นเอาไว้ในช่วงแล้งนี้ แล้วก็จะรอฟางที่เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็จะเอามาถมอีกนะคะ เอาฟางมากลบอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ หลุมนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่เราก็จะโรยนะ โรยให้เขาออกมาบริเวณกว้างๆหน่อยนะ เพื่อที่จะได้รักษาความชุ่มชื้นเอาไว้นะคะนี่บริเวณหลุมนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่เราก็จะเอามากรบไว้นะคะ ยิ่งกลบเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะนี่เพราะว่าเวลานั้นเขาก็จะเปื่อยแล้วก็จะยุบลงไปเลยนะคะนี่นี่ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะ ที่ย่าจะต้องพามากรบอีกนะคะนี่ตรงนี้ตรงกลางหลุมของเขานี่ เราเตรียมตั้งแต่เตรียมหลุมปลูกตอนแรกเลยนะคะ ดินเขายุบลงไปเนี่ยแล้วก็ถมตรงบริเวณโคนต้นด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้ยุบลงไป ดินเขาก็จะได้สูงขึ้นนะคะเนี่ยบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยเราก็ต้องเอาใส่ให้เขาเยอะๆหน่อยนะคะเนี่ยเอาออกมาบริเวณกว้างๆเลยนะ เพื่อเขาจะได้มีความชื้นนะคะเนี่ยเวลารดน้ำนะ ใบก้ามปูหรือว่าใบลำไยเขาก็จะค่อยๆยุบลงไปนะคะเนี่ยหลังจากที่เรากบเรียบร้อยแล้ว เราก็รดน้ำนะคะอ่ารดน้ำเขาให้ชุ่มไปเลยนะคะเนี่ยหลุมนี้แล้วก็รดน้ำเหมือนกันนะคะนี่